สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ตอนสงครามเงือกใต้สมุทรกันนะครับ ซูเนโอะเด็กชายบ้านรวยมีอะไรมาอวดกันอีกแล้ว คราวนี้มันเกี่ยวกับการดำน้ำลึกใต้ทะเลแหวกว่ายกับฝูงปลาอย่างกระเบนราหูตัวใหญ่ แน่นอนว่าโนบิตะขี้ฉาตามเคย เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากโดราเอมอนตามเคยอีกเช่นกัน โดราเอมอนนำเครื่องจำลองมหาสมุทรออกมาเพื่อให้ใครก็ตามที่สวมแว่นตาสามารถจำลองการดำน้ำได้ ทั้งสองสูบน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นก็ออกไปในเมืองโปรยอาหารปลาพร้อมชวนสัตว์ทะเลตัวจริงมาถ่ายรูปด้วยอย่างมีความสุข หลังจากเที่ยวกลางคืนอย่างสนุกสนาน เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองพบหญิงสาวที่กลายเป็นเจ้าหญิงโซเฟียแห่งอาณาจักรอัควา เธอหลงทางผ่านประตูมิติหนึ่งที่โดราเอมอนสร้างขึ้น พวกเด็กๆจึงพาเธอเที่ยวชมเมือง